เคยเห็นการ์ดนักบอลที่มีเศษผ้าแบบนี้ไหมครับ คุณอาจจะคิดว่ามันคือของเล่น แต่ความจริงแล้ว เบื้องหลังเศษผ้าชิ้นเล็ก ๆ นี่คือ ธุรกิจที่เปลี่ยนเสื้อแข่งใช้แล้ว ให้กลายเป็นทองคำเลยทีเดียว ไอเดียสุดเจ๋งนี้เริ่มมาจากเบสบอลครับ ที่มีการนำเศษไม้เบสบอลมาใส่ในการ์ด จนถูกมานำปรับใช้กับเสื้อฟุตบอล ซึ่งบริษัทการ์ดอย่าง Panini หรือ Topps จะไปดีลหรือประมูลเสื้อที่นักเตะใส่แข่งจริง ๆ มาครับ และนี่คือส่วนที่โหดที่สุด พวกเขาจะนำเสื้อตัวละหลายหมื่น หรือหลายแสนบาทมาตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ หลายร้อยชิ้น เพื่อนำไปฝังในการ์ดแต่ละใบ พร้อมกับมีคำรับรองว่านี่คือของแท้ แล้วทำไมมันถึงแพง เพราะมันหายากนั่นเอง เสื้อหนึ่งตัวอาจจะทำการ์ดนี้ได้แค่ 99 ใบในโลก มันคือการสร้างความหายาก ให้นักสะสมแย่งชิงกัน และที่สำคัญมันคือการได้ครอบครองส่วนหนึ่งของฮีโร่ที่คุณรักครับ และนี่คือกลยุทธ์สุดฉลาดที่เปลี่ยนเสื้อฟุตบอลหนึ่งตัว ให้กลายเป็นสมบัติชิ้นเล็ก ๆ ที่มีมูลค่ามหาศาล แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยมีการ์ดแบบนี้กันบ้างไหมคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ